สวัสดีครับทุกคน Beastmaker นะครับวันนี้จะมาแชร์โปรแกรมอกไหล่แล้วก็หลังแขนคือแบบเล่นแล้วทุกคนดูตามแล้วก็เอาไปทำตามได้เลยครับบอกเลยว่ากล้ามใหญ่แน่นอน ท่าแรกนะครับเราจะเปิดที่ bench press เพราะว่าเป็นท่าที่หนักที่สุดเราจะเริ่มจากท่าที่หนักที่สุดก่อนแล้วก็ค่อยไต่ๆไปท่านี้เนี่ยเป็นท่า compound ท่า compound คืออะไรท่า compound คือท่าที่โดนกล้ามเนื้อหลายๆมัดพร้อมกันท่านี้เนี่ยโดนทั้งอกไหล่แล้วก็หลังแขนไปพร้อมๆกันเลย ลุย วอร์มนะครับผมก็จะวอร์มแบบไต่น้ำหนักไปอย่างเช่นวอร์มแต่บาร์เปล่าแล้วก็ใส่ข้างละสิบข้างละยี่สิบข้างละสามสิบข้างละสี่สิบไปจนถึง top set ของเราอ่าสำหรับมือใหม่ที่เล่นไม่เป็นเดี๋ยวผมสอน อย่างแรกวางขาให้มั่นคงไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้นะวางขาให้มั่นคงก่อนปุ๊บ step สองนอนลงไป นอนลงไปนอนแค่ไหนพี่ให้สายตาเราตรงกับบาร์แบบนี้อ่าให้สายตาลงตรงกับบาร์แบบนี้ step สามแอนอกแอนอกเยอะแอนอกสุดให้มันมีให้หลังเราเนี่ยเอามือสอดเข้าไปได้แบบนี้เลยเออแทนจะเป็นสะพานโค้ง step สาม step สี่จับ จับมือใหม่จับยังไงมันจะมีเส้นตรงนี้เห็นไหม จะมีเส้นตรงนี้ให้มือใหม่วางทาบนิ้วโป้งไว้กับเส้นสองข้างสองข้างจะได้เท่ากันแล้วก็กำมือปุ๊บโอเค step ต่อไปยกบาร์ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ค่อยๆหย่อนบาร์ลงมาแบบนี้ฮะโดยที่ศอกเราพับสี่สิบห้าองศานะไม่เอาเปิดอย่างนี้ไม่เอาพับอย่างนี้สี่สิบห้าองศาพอดีพอดีลงมาปุ๊บตรงประมาณหัวนมเห็นไหมระดับหัวนมก็ดันขึ้น เราก็จะวอร์มไปเรื่อยๆนะครับ top set ผมน่าจะอยู่ไปประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบโลประมาณนี้ก็ เดี๋ยวลองดูค่อยๆไต่ไปเพราะถ้าเกิดเรามาปุ๊บแล้วเราใส่น้ำหนักเต็มแล้วเนี่ย ยังไม่ทันวอร์มเนี่ยเล่นไปปุ๊บอาจจะมีอาการบาดเจ็บไหล่ได้ต้องให้ร่างกายมันพร้อมก่อนจริงๆแล้วก็การ warm up เนี่ยเป็นการช่วยฝึก mind muscle connection ด้วยคือเวลาเราวอร์มเราก็จะพยายามโฟกัสกับกล้ามเนื้อได้มากขึ้น อ่าตอนนี้ผมวอร์มถึงหนึ่งร้อยกิโลนะทุกคนผมก็จะมีตัวช่วยนี่เขาเรียกว่า wrist strap ที่รัดข้อมือไว้ save ข้อมือเวลาเล่นหนักๆแล้วบางครั้ง ทำให้เจ็บข้อมือได้อันนี้ก็เลยจะมาช่วยทำให้เรายกได้หนักมากขึ้นด้วยนี่ผมซื้อเป็นของ Decathlon นะทุกคนคือสายมันจะแบบ แค่นี้เองอะปกติถ้าสั่งตาม Shopee อะไรมันจะแบบยืดยาวใช่ป่ะมันต้องมาพันแบบเป็นสิบรอบเลยมันดีมันพันแค่แบบสองสามรอบรอบเดียวรอบหนึ่งรอบรอบครึ่งใช่ป่ะแล้วก็ได้เลยแล้วคือมันแน่นเหมือนกันด้วยจริงๆยี่ห้ออะไรก็ได้แหละที่คุณชอบแต่นี่มันก็สองร้อยที่ผมแนะนำแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดใครเล่นหนักๆนะเอาไว้ save ข้อมือหน่อยก็ดีเมื่อกี้ผมผมอธิบายทุกคนมือใหม่ใช่ไหมให้เอานิ้วทาบใช่ป่ะแต่บางคนอ่ะอาจจะ อีกแบบหนึ่งก็คือเอานิ้วก้อยอยู่วงนอกเห็นไหมมันจะมีวงนอกนี่ สองฝั่งเอานิ้วก้อยอยู่วงนอกก็สำหรับคนที่ถนัดจับกว้างแต่คนที่ถนัดจับปกติก็คือเอานิ้วนิ้วโป้งทาบเหมือนเดิม นี่ผมจะลองเอาแบบจับกว้างดูบ้าง โอเคทุกคนตอนนี้ผมวอร์มเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นเซตจริงของเราที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลหรือว่าใส่เพจข้างละ ห้าสิบ โลเนาะก็ท่านี้เนี่ยผมจะเล่น สี่ เซต เซตละ สี่ถึงแปด รอบไม่เกิน ก็จะเป็นแบบกึ่งกึ่ง power นิดนึงเป็น power lift คนอยากรู้ max one rep max ของผมไหมเดี๋ยววันหลังมาทำคลิปให้ดู โอเค จะบอกว่าถ้าเกิดเลือกเล่นท่าอกได้ท่าหนึ่งทั้งชาติเนี่ยผมจะเลือกเป็นท่านี้แหละ bench press เพราะผมรู้สึกว่าช่วง สองสาม ปีแรกที่ผมเล่นอะอกผมไม่ทันพัฒนาเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อผมแบบมาเล่น bench press เยอะแล้วแบบพยายามไต่น้ำหนักเพิ่มน้ำหนัก power ขึ้นเรื่อยๆให้มันเล่นได้หนักขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าอกผมแบบพัฒนาแบบเร็วมากก็เลย ชอบท่านี้และอีกอย่างนึงคือมันสนุกด้วยส่วนใหญ่คนจะชอบเล่น bench press กันอยู่แล้วเพราะมันมันเออเซตแรก ร้อยยี่สิบคูณหก อีก สาม เซตลุย พวกท่า compound เนี่ยผมจะพักนานนิดนึง พักแบบ สามถึงห้า นาทีเลย เพราะว่าถ้าเกิดพักเร็วกว่านั้นแล้วพอไปเล่นอ่ะมันจะคุณภาพไม่ดีคือแบบมันจะได้ยกไม่ได้ไม่หนักอ่ะเออก็เลยจะพักนานหน่อยสามถึงห้านาที แต่ถ้าพวกท่า isolate หรือว่าท่าพวก fly พวก dumbbell curl lateral raise เนี่ยจะพักไม่เกินสองนาทีนาทีนาทีครึ่งสองนาทีประมาณนี้ วันนี้วันอาทิตย์คนแบบน้อยมากยิมโล่งเลยเออแต่ถ้าพรุ่งนี้วันจันทร์เนี่ยหืมรู้เรื่องบอกเลยรู้เรื่อง Hey, you spot me one set เห็นไหมถ้าเกิดไม่ไหวก็ต้องเรียกเพื่อนมาช่วย spot หน่อยจะเล่นหนักมันจะได้ไม่ซวย ถ้าเกิดเราแบบไม่ไหวอย่างเงี้ยอาจจะเสี่ยงบาดเจ็บได้ถ้าเกิดไม่มีคนช่วย โอเค easy โอเคโอเค Um, Yep. Go. Push, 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 push. Oh fuck. I was like seven. Seven. ท่าที่สองของเรานะครับจะเป็น incline dumbbell bench press เราจะปรับเบาะไปที่ สามสิบ องศา มันจะมีตรงนี้บอก มันจะมีตัวเลขบอกใช่ไหมสามสิบจริงๆสี่สิบห้า หรือ สามสิบ ก็ได้นะ แต่ว่าผมถนัดที่ สามสิบ องศาใช่ไหมโอเค แล้วเดี๋ยวท่านี้เราจะวอร์มเซตเดียวพอเมื่อกี้เราวอร์มอกมาจากไอ้ bench press แล้วท่านี้เราจะวอร์มประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเซตจริงก็จะประมาณ ผมเล่นที่ แปดสิบ ปอนด์เพราะมัน max สุดแค่ แปดสิบ ปอนด์ก็จะวอร์มประมาณ สี่สิบ ปอนด์แล้วกันสี่สิบห้าสิบ ปอนด์พอ อันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้พอตอน take อะบางคนจะใช้เหมือนแขนแขนยกมาอย่างนี้นะไม่เอานะเหนื่อยอาจจะเจ็บไหล่ได้ด้วย ก็คือให้เหมือนเหมือนคุณแทงเข่าขึ้นอย่างเงี้ยปุ๊บอ่ากับโน้มตัวไปข้างหลังพร้อมกันนะหนึ่งสองสามแทงเข่าปุ๊บเห็นปะแล้วก็มาปุ๊บเหมือนเดิมศอกไม่แบะออกพับเข้ามานิดหนึ่ง แล้วก็ดันขึ้นตรงๆ ตอนดันขึ้นให้โค้งเข้านิดนึงอย่างนี้ไม่ใช่ดันขึ้นแล้วออกไปอย่างนี้ไม่เอานะดันขึ้นแล้วโค้งเข้า จอกลงหายใจเข้า มือใหม่ก็ดูกระจกไปด้วยก็ได้ จะได้รู้ว่าเราทำ ตรงหรือเปล่า หรือว่าตอนนอนต้องแอนอกเสมอนะ อกให้มือเราลอดออกมาได้ใช่ไหม ให้เห็นเห็นรูตรงใต้แอนเรา เพราะถ้าเราไม่แอนอย่างเงี้ย ต่างเราแบ่งเงี้ยน้ำหนักมันจะไปโหลดที่ไหล่หน้าเยอะทำให้เราเจ็บได้ก็ต้องแอนอกบีบสะบัก จะได้เข้าอกเต็มๆอ่าหลายๆคนอาจจะชอบถามว่าอ้าวพี่ครับแล้วผมต้องเล่นหนักแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนถึงจะหยุดระหว่างเซตอ่ะผมชอบบอกลูกค้าผมอย่างนี้ครับหรือว่าเพื่อนๆผมก็ตามผมชอบบอกชอบบอกว่าให้เหนื่อยที่แปดเต็มสิบแล้วค่อยหยุดหรือว่าพูดง่ายๆคือถ้าเกิดกูไม่ไหวอีกสองครั้งกูไม่ไหวแน่นอนอ่ะหยุดตอนนั้น หรือถ้าเกิดใครที่เล่นเริ่มมีประสบการณ์เก่งขึ้นหน่อยผมจะให้เหนื่อยที่เก้าเต็มสิบหรือว่าให้เหลือไว้ในแท้งอ่ะเหลือพลังไว้รอบเดียวพอ ถ้ารอบเดียวอีกรอบเดียวกูไม่ไหวแล้วโอเคพอหยุดปล่อยแบบนี้ก็ทำให้คุณซ้อมแบบเข้มข้นขึ้นไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยังไม่ทันเหนื่อยเลยปล่อยอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้กล้ามเนื้อไม่พัฒนาคุณต้อง challenge มันให้กล้ามเนื้อมันมีความเข้มข้น แล้วก็ให้ร่างกายคุณเหนื่อยเพราะความเหนื่อยนี่แหละจะทำให้คุณพัฒนาเพราะความเหนื่อยนี่แหละจะทำให้เพราะความเหนื่อยนี่แหละจะทำให้คุณความเหนื่อยนี่แหละ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่า cable fly หรือว่า high to low cable fly นี่ผมจะปรับ cable ให้มัน ประมาณอยู่ระดับหัวนะอย่างเงี้ยอ่า แล้วก็ท่านี้เนี่ยจะโดน อกในด้วยแล้วก็มันได้ stretch อย่างนี้แล้วก็บีบอกในเห็นไหม งั้นท่านี้จะเป็นท่า isolation ผมจะได้ สิบสองถึงสิบห้า รอบโดยที่พัก ไม่เกินสองนาทีหนึ่งถึงสองนาทีประมาณนี้ท่านี้ก็ไม่ต้องใช้น้ำหนักหนักมาก แต่ว่าก็ต้องเล่นให้เข้มข้นนะผมใช้สักจะไม่ได้ เท่าไหร่สามสิบสอง สองครั้งเท่ากัน แล้ว take off ก็ดึงเข้าหาตัวก่อนแล้วค่อยกดอย่างนี้ปุ๊บดึงเข้าหาตัวแล้วก็กดอย่างนี้อ่า ปึ๊บ ใช่ไหมพอดึงบีบ ครั้งนิดนึงยืดให้สุด โอเคสิ่งที่ผมเห็นมือใหม่ทำผิดเยอะก็คือการทำงี้ เอาไหล่มาข้างหน้าแล้วก็เหมือนจะเอา fist bump นี่ซึ่งผิดความจริงเราต้องแอนอกแล้วก็เหมือนพยายามเอา bicep มาแตะกันเฮ้ยมันเอาข้อพับมาชนกัน ซึ่งในความจริงมาชนกันไม่ได้ถูกไหมแต่ว่า มันก็จะทำให้เราบีบอกได้อกในได้เต็มที่มากขึ้นยืดแล้วก็ยืดให้ stretch เกือบสุดไปเลยไม่ต้องโอ้ไปข้างหลังขนาดนั้นให้ยืดให้รู้สึกว่าเออมันตึงตรงอกแล้วก็ squeeze ลงมา ท่าต่อไปนะครับทุกคนท่าที่สี่ของเราต่อไปผมจะเล่นเป็น shoulder press หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า overhead press มันเหมือนกันนะ movement ผมจะเล่นเป็น Smith machine ใครที่ชอบอาจจะเล่นเป็น dumbbell จะเล่นเป็น barbell ก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้ผม barbell ไปแล้ว dumbbell ไปแล้วเลยอยากเล่นเป็น Smith machine บ้างผมจะปรับเบาะไม่ได้แบบหลังตรงเป๊ะนะจะแบบ ถอยคือจะลงมาจากหลังตรงอันหนึ่งให้มันมี องศาในการแอนอกมารับนี้ อวยตรงนี้ตรงมาชนหัวถอยไปนิดนึงปั๊บปึ๊บปั๊บเราก็จะเล็งให้มันมาอยู่ข้างหน้านิดนึงไม่ใช่ว่าลงมาชนจมูกหักไม่เอาให้มันมาอยู่ตรงประมาณอกบนอย่างนี้เห็นปะองศาไม่โดนหน้าฮะแอนอกรับอยู่ตรงอกบนพอดี ขึ้น เหมือนเดิมศอกเราจะไม่พับอย่างนี้พับมาข้างหน้านิดหนึ่งให้มีองศาพับมาข้างหน้านิดหนึ่งใช่ไหม เออโอเคประมาณนี้โอเคพอปรับปรับบอลเรียบร้อยปุ๊บ ก็ค่อยใส่น้ำหนักท่านี้เนี่ยผมจะเล่นประมาณ แปดถึงสิบสอง นะแล้วแต่ feel บางครั้งก็ สิบถึงสิบสอง แต่ระยะประมาณนี้ครับ แปดถึงสิบสอง เล่นสี่เซตลุย ท่าต่อไปนะครับท่าที่ห้าเรามาต่อกันที่ไหล่ข้างกันบ้างหรือที่เรียกว่า lateral raise การปั๊มไหล่ข้างเยอะทำให้ไหล่คุณดูกว้างใส่เสื้อแล้วมันดูสวยดูแมนใช่ไหม อ่าท่านี้เราจะเล่นสี่เซต สิบสองถึงสิบห้า ครั้งผมจะเล่นอยู่ที่ สิบสอง โลนะทุกคน ท่าแรกเกิดแอนออกปุ๊บถอยตูดไปข้างหลังนิดนึง ถอยตูดไปข้างหลังนิดเดียวนิดเดียววันนี้แล้วก็ลากพยายามลากไม่ใช่ลากด้วยข้อมือแบบนี้นะพยายามลากด้วยศอกเหมือนใช้ศอกข้างบนเลยอ่า ก็แขนก็สบายๆเลยครับไม่ต้องเกร็งอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเกร็งตึงแบบปล่อยสบายๆปล่อยสบายๆ ถอยตูดปุ๊บแล้วก็เย็ด อย่างนี้อ่ะ ขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้า ท่านี้ผมก็จะพักนาทีครึ่งถึงสองนาทีไม่เกินประมาณนี้ท่านี้ถ้ามือใหม่มาเล่นเนี่ยให้เล่นน้ำหนักเบาๆก็อาจจะแบบ สองถึงสาม โลหรือสี่โลอะไรนี้ก่อนแล้วก็อาจจะเพิ่ม rep เป็น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า rep ก่อนก็ได้ให้เราจับ feel ให้ได้ก่อนเพราะถ้าเกิดมาปุ๊บเล่นหนักเลยไงจับ feel ไม่ได้เล่นไปก็ไร้ประโยชน์ไม่โดนกล้ามอะไรเลยใช่ปะ โฟกัสให้ได้แล้วค่อยเพิ่มน้ำหนัก ฮึบ ฮึบฮึบ กดลงมา นี่จะอยู่ตรงมันนี้ ท่าต่อไปเราจะมาเข้าที่ tricep หรือว่าหลังแขนกันเองครับเราจะเล่นเป็น rope cable skull crusher อ่าส่วนใหญ่ปกติหลังแขนคนจะเล่นท่านี้ใช่ไหมแต่คนอ่ะชอบละเลยท่านี้ไปซึ่งเป็นอีกองศาหนึ่งของ tricep ซึ่งเป็นมัดที่สำคัญมากเพราะว่ามันอยู่ใต้ bicep เราทำให้แขนเราดูใหญ่ด้วยโดยก็จะเอาปรับเคเบิลมาสักประมาณตรงไหล่แล้วก็ นี่ตอนพลิกอาจจะต้องใช้เทคนิคนึงพลิกมาอย่างนี้ปุ๊บ พับศอกให้เท่ากัน ปุ๊บ ดันขึ้นอย่างนี้ลงมา full stretch ให้รู้สึกว่าหลังแขนมันตึงแล้วก็ขึ้น ลงลึกขึ้น squeeze ลงลึกขึ้นสุด ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ท่านี้ผมจะเล่นสามเซต สิบสองถึงสิบห้า rep เหมือนเดิม งั้นน้ำหนักไม่ต้องเยอะแต่ว่าโฟกัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ พักก็เหมือนเดิมถ้า isolate เราพักไม่เกินสองนาทีนาทีครึ่งถึงสองนาที หลายหลายคนอาจจะคิดว่า bicep อะเป็นส่วนใหญ่ของแขนเราใช่ไหมแต่จริงๆรู้ป่ะว่า tricep อะ คือสองในสามหรือว่าประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งแขนเราเพราะฉะนั้นอยากแขนใหญ่ต้องปั๊ม bicep เฮ้ยปั๊ม tricep ไปเยอะเออต่อไปนะครับท่าสุดท้ายของเราท่าที่เจ็ดก็จะเป็นนี่ the classic tricep push down อุ้ยอ่าขึ้นเคเบิลประมาณหัว ปึ๊บ บีบศอกไว้ปึ๊บแล้วก็เอาแขนลงมาปั๊บ ค้างเห็นไหม tricep ปูดไหม ขึ้นช้าๆลงหายใจออก ค้างนิดนึงให้ tricep มันแสบ ขึ้นช้าๆ full stretch ท่านี้ก็จะเล่นสามเซตสิบสองถึงสิบห้ารอบเหมือนกัน ลุย ลงเร็วขึ้นช้าลงเร็ว ขึ้นช้าหนึ่งสองสามลง ขึ้นหนึ่งสองสามเห็นไหมข้อศอกต้องล็อกติดไว้กับตัวไม่แมวขึ้นมาอย่างนี้ล็อกไว้ อีกทริคหนึ่งถ้าเกิดแรงหมดแล้วใช่ไหมเอาเอามือมาชิดกันได้แล้วก็ปั๊มต่ออีกนิดนึง ลองนี้ ก็เสร็จไปแล้วนะครับทุกคนจากเจ็ดท่าอกไหล่หลังแขนเดี๋ยวเรามาเช็ค physique กันหน่อย เดียวไม่ตก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยเดี๋ยวผมจัดให้แล้วผมตอบทุกเมนต์แน่นอนดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็อีกอย่างนึงก็คืออย่าลืมออกไปเล่นตามนะไม่ใช่ดูอย่างเดียวแล้วก็กลับไปกินอ้วนเหมือนเดิมไม่เอาดูแล้วซ้อมตามนำความรู้ไปใช้จะได้พัฒนาจะได้กล้ามใหญ่ๆแบบนี้ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ Stronger Together Beastmaker.